เดี๋ยวเพิ่งเข้านะรอรอรอ ขยับ east มานึงข้างหลังขยับมาให้ข้างหน้าหน่อยรอรอ ลูก north east นะ north east over the wall นะ first gate east over the wall เลยห้าสี่สามสอง north east over the wall กลับมา come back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  กลับมากลับมากลับมา มาดิงงแล้วกูเป็น engage อะไรลูก north east รอรอเตรียมเตรียม
บอมเข้า
north east north east ข้างหน้าห้าสี่สามสอง
เขาอีท
north east north east counter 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 north east หิวหน้าด้วยหิวหน้าด้วยตายเกตแม่ไม่มีฮิวเลยรอโฮโฮ
ใครขอได้ใครขอได้ใครขอได้
โฮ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  first gate first gate โฮไว้
โล
look north east นะ first gate north east ลุกหน้าชกนะห้าสี่สามสองหนึ่ง
ระวังบิมระวังบิมระวังบิม
north east หน้าชก north east หน้าชก แล้วกลับมาแล้วกลับมา come back come back come back โฮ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 ไว้
สมองอยู่ป่ะใครขอได้บ้าง
โฮไว้ตะมงอยู่ป่ะ
เคลียร์การ์ดหน่อย
อยู่
บอกพี่ไป โฮโฮโฮตะมงคอต่อ
สมองคอต่อแป๊บนึง
โอ้เดี๋ยวโฮไว้ก่อนโฮไว้แค่นั้นนะรอเคาน์เตอร์
โฮโฮโฮเวท
การ์ดรับหน้าด้วยรับ หน้า
first counter ในสามสองหนึ่งเคาน์เตอร์ตรง choke เคาน์เตอร์ตรง
อยู่นะอยู่นะ
choke first counter ไม่เห็นมี first โอเคถอยออกมา second รอ
เคลียร์การ์ดก่อนตะบง
เฟิร์สล็อกก่อน first cooldown อยู่เคลียร์การก่อนตะมงตะตะมงตะมงเคลียร์การก่อน
โอเคการไปเคการไป
การ์ดตรงหินน่ะ
เยลโล่บอกเคลียร์การก่อน
ตั้งตรงใหม่ก่อนนะ
ระวังบิม over the wall นะ
อ่ารีหัวไหนไปรีหัวรีหัวไป first first รีหัวไป
โลคัสขึ้นไวๆหน่อยโลคัสขึ้นหน่อย
first รีหัวไป รีหัวไป
เนี่ยใครจะไปเติมไปเติมไปนะช่างไม่ไปเติมจากเคซิมเลย
รอรอจะบีรอรอเคาน์เตอร์อย่างเดียวจะบีมาจะบีมารออย่างเดียว
แต่มงเล่นได้เล่นไปเลยเฟิร์สได้เก็บเป็นเลนอะเล่นได้เล่นไปเลย ไอ้แม่บอกว่ารับข้างหน้ากันหน่อยวิปปิ้งวิปปิ้งระวังวิปปิ้งระวังวิปปิ้งระวังวิปปิ้ง
ถอยถอยก็มาถอยก็มาถอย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 ไปเวทถอยไปเวทถอยไปเวท ถอยไปเวทหิวหน้าหิวหน้าถอยเวทถอยเวทเตรียมกิฟโชกแล้วรอสวนดูโชกเตรียมสวนในโชกได้สามสองหนึ่ง
แม่
first choke first choke first choke ผมไม่มีรวบนะ
ไปหมดโอเคโอเค
ถอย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 
รอโหไม่คนคนรวบเยอะคนรวบเยอะคนเรารวบเยอะ
ถอยถอยถอย second รอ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 
ไม่ต้องเข้าไปลึกกันเยอะนะ
รอจะบีมาแค่นั้นแหละไม่ลึกไม่ลึกเลยไม่ได้เข้าเลยเนี่ยรอเข้าออก มาอย่างเดียวเลย
Don't go deep โอเค Don't go deep
คนอื่นอ่ะ
อ่า second อยู่ south ได้ไหมเดี๋ยว second over the wall ไปอ่ะเพราะเดี๋ยวมันจะวิ่งมาตรงตรงไปเนี่ย
ไม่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 ได้แค่ first first over ได้ตาตาโมเอาสองเล่นเอาสองเล่นเออเอาสองเล่นก็ได้แล้วเอาหนึ่ง
อ๋อ second ไม่ได้ใช่ไหม โอเคนะ
over the wall ได้
บอกบอกกาเซียมาอยู่นอตเวส
สองเล่นแล้ว แล้วแล้วหนึ่งหนึ่งรอ over the wall นะรอให้มันรอให้มัน engage มา
เอาเอาไอ้ไอ้เจ็บผีเอาเอากาเซียสเอากาเซียส
โอเครอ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 
ดูการ์ดข้างหน้าหน่อยดูการ์ดเยอะหน่อยฮัลโหล
การรูนข้างหน้าหน่อยการรูนข้างหน้าหน่อยฮิว
วิปปิ้งวิปปิ้งวิปปิ้ง
รับรับน้อยก็รับน้อยสองสองเตรียม second สอง
ข้างหน้าหน่อย วิปปิ้งวิปปิ้งวิปปิ้ง
second second สวนในสามสองหนึ่งสวนตรงชกสวนตรงชกสวนตรงชก หิวหิวหน้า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 หน่อยหิวหน้าหน่อย
ได้ป่ะบอกกี้
หนึ่ง over the wall ตรงตรง north ได้ไหมไปทาง north เห็น
เอ
north ไหม่
อ พากับ support นะครับกระจาย south กับ west เลย ไม่ต้องไปอยู่หลังเยอะ
อย่าอยู่ข้างหลังเยอะอยู่ให้เห็นข้างหน้าเป็นหน้ากระดานหน่อยก็ได้ให้มันเห็นข้างหน้าหน่อยข้างหน้าไม่ได้ฮิวเลย
รอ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 ก่อนรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย หนึ่ง over the wall over the wall ในสามสองหนึ่ง over the wall ไป
first gate first gate
โอ้ทาง south น่ะเออทาง south น่ะรอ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 
come back come back ไม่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 นี่มันมีแท้งกระจายอยู่ด้วยฮิวฮิวข้างหน้าหน่อยฮิวข้างหน้าหน่อยนะ
เนี่ยตรงนี้เองเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย หนึ่งเนี่ยหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย over the wall ขึ้นไปแค่นั้นน่ะเดี๋ยวสองเล่นตรงสะพานเอง
ตะโมสั่งเลยน้อง over the wall เล่นได้
แต่ผมรอเขาผมรอเขาเคาน์เตอร์อย่างเดียวรอตะบีมาแค่นั้นแหละ
อ่าเข้มแลนเข้มแลน ไม่มันหลุด
เตรียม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 สองเตรียมสองสองรอก่อนรับหน้ารับหน้าสองเตรียมสวนสวนที่สามสองหนึ่งสองสวนตรงโชกตรงโชก โอเคกลับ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  หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ่อผมไม่อยากสั่งหนึ่งอะผมงงหนึ่งมาก
หนึ่งมีตัวร่วมเหมือนกันมันก็ first engage อะไร
คิว ดับเบิลยู ตัวที่หลุดแรมมานี่
คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ไป คิว ดับเบิลยู ถึงแล้ว
คิว ดับเบิลยู ไอ้
วอกกี้วอกกี้วอกกี้ต้อง เล่นเล่นจากมุมบนได้ป่ะวอกกี้เล่นเล่นจากมุม north west
เซียสกาเซียส
เอาแทงมันเยอะใช่ป่ะ
กาเซียสกาเซียส
จะไปอยู่ไหน
โยโย่กาเซียสกาเซียสกาเซียส
โอเอเหลือ
ไม่รีบให้บอมไป
เลยครับ
ระวังนะเขาออกขวาเปล่าระวังนะ
โอเคเอ็นหนึ่งเล่นกับผมแล้วกันเดี๋ยวผมให้หนึ่งก็ได้
ขวา
ขวาเข้าขวาตะมก
ขึ้นน้อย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 
ใคร
ตีกันให้หน่อยได้ไหมคะ
ใครขึ้นน็อตเวทน็อตเวทน็อตเวทรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
เราวินเทอร์เซาเราวินเทอร์เซาเราวินเทอร์เซาเรา
ขึ้นน็อตขึ้นน็อตเวทไงขาโหลขึ้นน็อตเวทไปดิขึ้นน็อตเวทไปดิ
โดนสองเซิร์
อยู่เซาขึ้นน็อตเวท
เอาไว้ไปเดินเอาไว้ไปเดินเอาไว้ไป
ไปเรื่อยๆไหลน็อต
คืออะไรวินเทอร์มาเล่นด้วยเหรอ
วินเทอร์มาจากไหนวะเนี่ย
รูมเรา
ไหลไปก่อนไหลไปก่อนไหลไปก่อน
คานเอาไว้ไปคานเอาไว้ไป
รับคนข้างหลังให้หน่อยนะอย่าอย่าไหลไปไกลนะรับคนให้มาให้หมดก่อน
คืออะไรสรุปคือเขารูปหมอหรืออะไร
เขาอยู่ไหนนะปินให้หน่อย
น่าจะมั่วครับน่าจะมั่วตอนนี้น่าจะเป็นทีเว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเดินเอาเวสมาฟังฟังฟังเดินเอาเวสมาเดินเอาเวสมาคำเอาเวสคำเอาเวส
น็อตเวท
ออนเอาเวสขอข่าวของหน้าหน่อยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหโหนี่ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นพูดหน่อยพูดหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เหรอตอนนี้โอ
วินเทอร์สามห้าเลยเหรอ
วินเทอร์สเปซไปทางเซาเวสไอโอเอ
เดินน็อตเดินน็อตเดินน็อตวอล์ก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 น็อตวินเทอร์มาวินเทอร์มาวินเทอร์มา มั่วเกินไอ้วินเทอร์ไอ้สายเขาวัน
หมดไม่สนลูกใครเฮียยัดแม่เอาแม่งก่อนบอกเอบอกเอเลยเอาแม่งก่อนไอ้สัตว์
ใช่ใช่ วอล์กซาเววอล์กซาเวกลับมาวอล์กซาเวกลับมา
บอตบ
เราระวังระวังบนเทอรี่นะโอเคป่ะเราเดินเล่นลายเทอรี่นะแทงโฮเดินเซาเดินเซามาเดินเซามาตามวงเล่นไอ้ไอ้เล่นจากข้างล่างขึ้นมาก็ได้แต่ผมเล่นข้างบนไฮกราวมีวินเทอร์ใส่หมดไอ้เหี้ยช่างแม่งเดินเซาอีมา เดินเซาอีมาเดินเซาอีมาแทงแทงไปข้างหน้านะแทงสเปซข้างหน้า
เฮฟวี่เมคขยับมาข้างหน้านะ
ลูกนอเวสเทอร์นอเวสเทอร์นอเวสเทอร์พูนอเวส
ก็อยู่ขวาล่าง
ก็อยู่นอกเทอรี่เสาตรงนอกเทอรี่เสาตรง
โอเคโอเคพูนอเวสเดี๋ยวโดนไซวิสพูนอเวสมาพูนอสพูนอสคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คโอ้โหนี่แหละรอไซวิสมา
วิปปิ้ง
วิปปิ้ง
อ้อมอ้อมลงโลกาวนะมันมาขึ้นตรงนี้สวยกว่า
โอเคโอเคเดินนอเวสเดินนอเวสได้ถ้าเราลงไปเราเสียเปรียบเดินไซวิสมาไม่ได้ถ้าลงไปเราเสียเปรียบถ้าอยู่ข้างบน พูนอเวสมาพูนอเวสไว้พูนอเวสโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขาเอ็นเกตกันแล้วเขาเอ็นเกต
โอเคเดินวอล์กเซาวอล์กเซารอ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 เล่นเล่นชงตรงนี้นะอย่าไปกันนะโฮโฮโฮเฟอร์เกตเฟอร์เกตนะเซาอีชาโลห้าสี่สามสองเซาอีชาโลเฟอร์เกตเซาอีชาโล แล้วกลับมาแล้วกลับมาคัมแบ็ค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 น็อตคัมแบ็คน็อต กลับมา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 โอ้โหนี่โฮโฮเวิร์กนี่นะแทงโฮเซาแทงโฮอีซาโฮ เดินอีสเดินนอตอีสมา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 เคโฮพูเวสมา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 โอเคพูเวส
เขายาว
พูนาเวสมาพูนาเวสมาพูเวสมา
หัวอยู่นี่
เชลเกจ
สติ๊กโอเคโอเคโอเคลุกอีสลุกอีสเฟอร์เกตเฟอร์เกตอีสชาโลเฟอร์เกตอีสชาโลนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีสชาโลเฟอร์เกตอีสชาโลออนเดอะชกออนเดอะชกคัมแบ็ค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 
มันไม่ลงนะมันจะเดินขึ้น
กลับมากลับมาเดินเวสเดินเวสเดินเวสมาเดินเวสมาฟังเดินเวสมาคัมแบ็ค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 
อยู่ล่างชก
เดินนอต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 มาเดินนอตมาเดินนอตมาเดินนอต
บอมเปิร์มาเปิร์มาบอมเปิร์มาบอม
เดินนอตวอล์กนอตวอล์กนอตคัมแบ็คคัมแบ็คนอตเวส
มันกลับขึ้นไฮกราวมันกลับขึ้นไฮกราว
โอเคพูไซกลับมาพูไซกลับมา
เคลียร์การ์ดไอ้ตรงนี้ก่อน
คิววิวกาคิววิวคิววิววันเวเวดิฟนดิฟนดิฟนลูกนอตอีสทั้งหมดนอตอีดิฟห้าสี่สามสองหนึ่งนอตอีนอตอีฟูเกตนอตอีฟูเคาน์เตอร์นอตอีฟูเคาน์เตอร์นอตอี
ฮิวลึก
ไว้ดิชิดไว้ดิชิดเหยียบนอตอีเหยียบนอตอีมาเดินนอตอีมาเดินนอตอีมาเหยียบนอตอีมาเดินอีสมาเดินอีสมาเดินอีสมาเหยียบอีสมาเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาแทงขึ้นไปเลยแทงขึ้นไปเลยอย่าบล็อกนอตอีสวอล์ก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 อีสบีเรดี้บีเรดี้วอล์กอีสวอล์กอีสวอล์กอีเดมอนเดมอนต้องโชว์ขอโลคัสวอล์กอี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 ส
วินเทอร์จะถึง
ลูกสวิต
นะวินเทอร์ถึง
วอล์กอินกินวอล์กอินวอล์กเข้ามานอตอีสวอล์กเข้ามาเดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา walk in walk in walk in ลุกเสาอินลุกเสาอินสวิตห้าสี่สามสองสวิตชาโลสวิตชาโลสวิตชาโล
บอมบู
เราไปนอตอีสเราไปนอตอีสเราไปนอตอีสวอล์กนอตอีส
วินเทอร์เข้าหลังวินเทอร์เข้าหลัง
แล้วไปนอตอีสไปนอตอีสเราไปใครต่อได้ชิวชิวนอตอีสคีบวอล์กิ้ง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 นอตอีสฮิวฮิวฮิวหน่อยฮิวฮิวหน่อยแล้วเดินนอตเวสนอตเวสสองนอตทรีไปนอตเวสสองนอตทรีไป
ใช่ออกข้าง
นอตเวสนอตเวสวนออกวนออกมาตามมาตามมาคัมแบ็คคัมแบ็คนอตเวสนอตเวส
บอมโอเวอร์
ไม่ไม่เดี๋ยวเราดิ โอเควอล์กนอตเวสมาวอล์กนอตเวสมาระวังบอมนะวอล์กเดินมาเดินมารับคนข้างหลังหน่อย
ข้างหลัง
วอล์กออกมาก่อนเมื่อกี้
เยอะอยู่
วิเทอร์เข้ามาแทนเราเมื่อกี้แทนที่เราเมื่อกี้เดินนอตเวสมาอ้อมไกลอ้อมไกลอ้อมไกล
อยู่ที่เราเลย
เมื่อกี้ไอ้มาเล่นที่เรียนที่เดียวกับเราอ่ะเมื่อกี้ระวังนะเดินนอตเวสมาลีกูวันมีลีกูวันมีลูกเกตมีลูกเกตมีแม่
บีรอบีรอเลฟแทงไปรีเซ็ตข้างหน้า
วอล์กเซาเวสโอเคเราวอล์กเซาวอล์กเซามาเซาวอล์กเซาวอล์กเซาวอล์กเซา
พอแล้วพอแล้ว
แทงแทงเตรียมนะโหโหเดินเซาอินมาเดินเซาอินมาเดินเซาอินมาโหชงนี้รอก่อนคัมแบ็คคัมแบ็คนอตเวสโหโหนี่ก่อน
เจอ เจอเจอ
เดินหลัง
โอเคโอเคโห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 
เสียวันไหนแล้ว
โหก่อนนะอย่าเพิ่งข้ามโหด้วยเวสพูนอเวสโหเฮียโหเฮียนอนนอนวอล์กนอนวอล์กโหคิดวิวการ์ดคิดวิวการ์ดเขาอยู่ทางเซาเรา แล้วก็โอเอไปไหนแล้ว
อยู่เซาเออยู่บนเทอรี่
วินเทอร์ก็อยู่
โอเออยู่เทอรี่นะโอเออยู่บนเทอรี่โอเคเราคิดวิวการ์ดคิดวิวการ์ด
วินเทอร์หันหัว
วินเทอร์หน้าชนนะวินเทอร์หน้าชน
วอล์กนอเวสโอดีเฟนต์ดีเฟนต์
มันคุยเกมมัน
วอล์กลูกเซาลูกเซาเฟอร์เกตเซาอีชาโลเฟอร์เกตเซาชาโลห้าสี่สามหนึ่งเซาชาโลเฟอร์เกตเซาชาโลเฟอร์เกตเซาชาโลแล้วลองวอล์กเซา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 ลูกเซาลูกเซาไอ้วันลูกเซาลูกเซาฟูเกตเซาดิฟเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งฟูเกตเซาฟูเกตเซาฟูเกตเซาดิฟเซาดิฟเซาดิฟไอ้คัมแบ็กน้อยคัมแบ็กน้อยเดมอนกิมมี่เดมอนคัมแบ็กน้อยคัมแบ็กน้อยคัมแบ็กน้อยดีเฟนซีฟดีเฟนซีฟวอล์กน้อยวอล์กน้อยคัมแบ็กน้อยคัมแบ็กน้อยคัมแบ็กน้อย
เล่นต่อ
คัมแบ็กน้อยเวสคัมแบ็กน้อยเวสคัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กแบ็กคิวข้างหน้าหน่อย
โอเอ
กลับมากลับมาแล้วรอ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 โอเคโอ้คัมแบ็ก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 ลูกสวิตเคาน์เตอร์สวิตห้าสี่สามสองหนึ่งเฟอร์เกตสวิตเฟอร์เกตสวิตกลับมาไม่ทันแล้วแคนเซิลแคนเซิลคาเวสคาเวสคาเวสคัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กแคนเซิลแคนเซิลคาเวสคาเวสภูเวสลงมาภูเวสลงมาไม่มีแทงจับไอ้นั่นเลยเหรอไอ้ภูเวสกลับมาภูเวสกลับมากลับมานะคิววิวการหน่อยคิววิวการนิดหน่อย ไม่มีใครจับไอ้นั่นเข้ามาเลยเหรอ
เวทยาวดึงเวทยาว
โอเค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 เคลียร์กาก่อน
แต่จะขึ้นที่เดิมจะขึ้นที่เดิมหลังเรา
โอเคโอเค look east first gate east shallow ห้า
กี้ระวังตีบอมระวัง
สามสองหนึ่ง east shallow วอกกี้ระวังวอกกี้ระวังกลับมากลับมากลับมาโอเคเดเวสกลับมาเดเวสกลับมาเดเวสกลับมา come back come back come back รับหน้ารับหน้า
สเวตวินเทอร์
เดโอเคเดเวสมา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  look west look west เดเวส look west เดเวสมาเดเวสมา look west look west west deep เดเวสมาเดเวสมา west deep south south west ห้าสี่สามสองหนึ่ง south west shallow south west shallow come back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  กลับมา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 น้อยกลับมาน้อยกลับมาน้อยพูน้อยพูน้อยพูน้อย defend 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 พูน้อยมาพูน้อยแล้ว look south รอรอรอพูน้อยไปดูแลของพูน้อยมาพูน้อยมาพูน้อยมา look north walk north west walk north west walk north west keep walking west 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 defend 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 look south west เดิน south เดิน south มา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  look south look south look south counter south walk south walk south walk south counter south
บอมจะเข้าทางเท้า
สี่สามสองหนึ่ง counter south counter south counter south ไอ้ come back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  west come back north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  west come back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  west มา west มา west เดิน west มาเดิน west มา heal หน่อย heal ข้างหน้าหน่อย heal หน่อย front หน่อย heal ก่อน east หน่อยเดิน west ไปเยอะอยู่เยอะอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คือไอ้เหี้ยที่บอมเลเว่นเว้ยไม่มีอะไรหยุดฮิวอัพขึ้นมาใช่ใช่ไหมเมื่อกี้บอกไม่ทันมันมีคนพูดแล้ว แต่ว่าผมบอกให้ไม่ทันผมเล่นไอ้นี่อยู่โฮโฮนี่ก่อนโฮนี่ก่อนเดิน west มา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 เดิน west ฟังมาเดิน west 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 มาลงโชกมาลงโชกมาที่สามที่สี่ที่สองเหลือกี่คนอะ
ใครอยู่
เหลือสิบสองคน
ใจโฟหน่อยบอกเคอร์เลอร์หน่อย
ข้างบนลงมาดิทำไมอยู่ข้างบนกันโอ้โหยันแม่มีหัวเขียวอยู่ข้างบนเต็มเลยล็อกซาเวสวอล์กซาเวสมาเดินเซามาเดินเซามา
ข้างบนไม่ได้แทงเราเจอเราเจอหลังได้เจอหน้าหมดเลยไม่ได้
เตรียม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 ระวังระวังเดินซาเวสเวสพูเวสพูเวสพูเวสลุกอีสพูเวสลุกอีส
เขาถอยเขาถอยอีทเขาถอยอีทไกลเขาถอยอีทไกล
มาเดินอีสมา
ถอยยาวเลยถอยยาวเลย
เดินเสามาเดินเสามาเดินเสามาเขาจะชนเราทางเสาอีสเว้ยเขาจะวนหินนี่เฮียนี่มาเว้ย
ไม่ไม่ไม่เขาเล่นโชกเล็กเขาเล่นโชก
วอลเสาอีสมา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 
ไหลยาวไหลไปเซาอีทยาว
โอเคโอเค
วินเทอร์
พูเวสพูนาเวสมาพูนาเวสมาพูนาเวสมาพูนาเวส come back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  โอเครอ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 โฮโฮเอคาปาตี้ north shallow เอคาปาตี้ north shallow นะห้าสี่สามสองหนึ่งเอคาปาตี้ north shallow แล้ว walk north แล้ว walk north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  walk
เข้า
north east north east deep north east deep in five four three two one now hit north east deep hit north east deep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  มา north east deep มาดูแคปไหนกันวะเฮ้ย east deep อะโอเอทุกคนเวสเดินวันเวสเดินเวส walk west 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 come west come west come west down เดี๋ยวชก come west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  เดิน west มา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  คิว ดับเบิลยู ได้ป่ะ คิว ดับเบิลยู ตัวนี้
โอเอมาโดนแซนด์วิช
โอเคเดิน คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู ตรงนี้หน่อย
มาโดนแซนด์วิชยับเลย
คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู
เขาพูดกันแล้วนะตรงโชกอีทอะเอ็น
โอเคเขาอยู่ไหนนะโอเคเดิน north east มาเดิน north east มาเดิน north east มา
เอโอเอเป็น
เดิน north east มาเฟอร์เกตเฟอร์เกต north east เอาแทงข้างหน้าเนี่ยเฟอร์เกต north east นะห้า
เยอะ
สี่สามสองเฟอร์เกตเฟอร์เกตเฟอร์เกตคาแทงคาแทงคาแทง walk north east walk north east มา walk north east มา walk north east มา
มันไหลไปสองกลุ่มมันไหลไปสองกลุ่ม
วอล์กวอล์กนอเวสวอล์กนอตวอล์กนอเวสวอล์กนอเวสเดินเคเดินนอเวสเดินนอเวสมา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 เตรียมดีเฟนส์อีสแทงแทงโฮอีสนะวอล์กอีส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 อีชาโลนะอีชาโลรอเดินมาเดินมา
ชาโลได้
อีชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลแทงชาโลชาโลออลิชาโลออลิชาโลคัมแบ็ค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 เวสคัมแบ็คเวสคาแทงให้ได้กาเซียสกาเซียสระวังกาเซียสเดินหลบกาเซียสหน่อย
เขาเข้าเทอรี่ไปแล้วโอ้ยเข้าเทอรี่
เดินนอนเวสเดินนอนเวสมาเดินนอนเวสมาเดินนอนเวสมาเดินนอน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 นอนวอล์กนอนวอล์กนอนแทงโฮเซาลูกี้เล่นข้างบนเล่นข้างบน
เธอเธออยู่เซาอีเรา
โอเคเดินนอนอีสมาเดินนอนอีสมา
ระวังแท็กคือเซา
เดินนี้มาโฮนี่โฮนี่โฮนี่เราคนทางเสาโอเคคนทางหลังรีบรีบมาเติมรีบมารีบมา
เขาเอ็นเกตกันแล้วเขาเอ็นเกตเขาเอ็นเกตกันเขาเอ็นเกต
โอเควอล์กเสามาวอล์กเสามาวอล์กเสามา
เซ็กขึ้นทั้งคู่เลยเอ้ยเฟิร์สทั้งคู่แล้วจ่ายเฟิร์สทั้งคู่แล้ว
เฟิร์สเกตนะเฟิร์สเกตเสาอีชาโร่นะห้าสี่สามสองหนึ่งเสาอีชาโร่เฟิร์สเกตเสาอีชาโร่ดีฟหน่อยดีฟหน่อยสวยสวยสวยค่ายได้โอ้โหลุกอีสลุกอีสเดินเดินอีสมาเดินมาค่าแทงค่าแทงอีกตัวหนึ่งป่ะค่าแทงตัวเนี้ยห้าสี่สามสอง
เขาไหลเขาไหลไปอีเขาไหลไปขวาล่างหมดเลย
เย็ดแม่กูหัวโซเยอร์สัตว์
ระวังตีบอมจากน็อตน็อตอีมีตีบอมอยู่โอเอ
คอนเกตที่เซานะคอนเกตไปแล้ว
โอเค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 โฮเยอะโฮเยอะแทงโฮเซานะเราเล่นอีสแทงโฮเซาแล้วเล่นวอล์กอีนออีสวอล์กนออีสคัมนออีสคัมนออีสคัมอีสคัมอีส
เขาอยู่กลางเทอรี่โอเออยู่กลางเทอรี่
เฟิร์สเกตเฟิร์สเกตเฟิร์สเกตนะอีสโอเวอร์เดอะวอลอีสโอเวอร์เดอะวอลนะห้าสี่สามสองหนึ่งอีโอเวอร์เดอะวอลอีโอเวอร์เดอะวอลโอเวอร์เดอะวอลสวนมาสวนมาคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คเวสคัมแบ็คเวสคัมแบ็คเวสโอ้โหเท้ามือไม่กดกันแล้วคนตายอ่ะ
ระวังวินเทอร์
คัมแบ็คเวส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 เก็บของเพื่อนหน่อยดิเก็บของเพื่อนหน่อยดิ รับรับที่วอกกี้หน่อยรับที่เดินอีสมาเดินอีสมาเดินอีสมาลุกอีสลุกอีสลึกไปว่ะวอกกี้ลึกไปช่วยไม่ได้เดินเอาเวสกลับมาเดินเอาเวสกลับมา
Winter dismount south west south west
ผู้น้อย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 วอล์กนอตวอล์กนอตคิววอกกี้นอเวสขับวอล์กเลย
มาแล้วมาแล้วตีบอมตีบอมมาแล้วตีบอมมาแล้วตีบอมมาแล้ว
เลเวนมาแล้วเลเวนมาแล้วเลเวนเข้าแล้วเลเวนเข้าแล้ว
เสา
เก็บ
สี่สามเอาบุกเตอร์เสาบุกเตอร์เสาดิฟบุกเตอร์เสาดิฟ
สวยสวย
คัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คนอตคัมแบ็คนอตคัมแบ็คนอตฟูดิเฟนซีฟเดมอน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 ข้างหน้าเดมอนข้างหน้า
มาแล้วมาแล้ว
เดมอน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 ดีเฟนส์ดีเฟนส์บล็อกเกตบล็อกโพชั่นเดินเอาเวสมาฮิวหน่อยฮิวด้วยฮิวด้วยเดินเอาเวสมาเดินเอาเวสมาฮิวไว้ฮิวไว้ลุกเสาอิทเธอเสาอิทกลับมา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 
มีแค่
บล็อกเสาอิทสเต็ปเอาเสาอิทดิฟเสาอิทดิฟอิทไฟ
นี้ ดิฟขอดิฟขอดิฟขอ
โฟ
ถ่ายไปถ่ายไป
ดิฟอยู่
ทูวันดาวเสาดิฟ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 ดิฟมาเสาดิฟมาเสาดิฟมาเหยียบเสามาเหยียบเสามาเหยียบเสามาวอล์กเสาวอล์กกิ้งเสาวอล์กกิ้งเสาเหยียบเสามาเหยียบเสามาเหยียบเสามาอย่ากลัวเหยียบเสาวอล์กกิ้งเสา
โอ้โห
วอล์กเสาวอล์กเสาวอล์กเสาข้างหลังเดินเสามาเดินเสามาเดินเสามายังรออยู่เดินเสามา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 เดินวอล์กกิ้งเสาลุกอีสวอล์กกิ้งเสาลุกอีสวอล์กกิ้งเสาลุกอีสวอล์กเสาวอล์กเสาคีวอล์กกิ้งเสาคีวอล์กกิ้งเสาไม่เสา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 ฟังเสา
ไปดิ
ดีเฟนส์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 รอรอวอล์กเสาเวสวอล์กเสาเวสดีเฟนส์ต้องชงนะวอล์กเสาเวสมาดีเฟนส์เตรียมดีเฟนส์เตรียมดีเฟนส์ไอ้คาปาร์ตี้นะเสาชาโลห้าสี่สามสองไอ้คาปาร์ตี้เสาชาโลรอรอวอล์กเสาวอล์กเสาโฟเกเสาดีฟินไฟ four three two one now เสาดิฟเสาดิฟ now เสาดิฟ now
แค่นี้ดิฟเลยดิฟเลยมันมีแค่นี้
เสาดิฟ now เสาดิฟ now
โอเออยู่นอตนะโอเออยู่
คัมเวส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 คัมนอตคัมนอตวอล์กนอตวอล์กนอตออนปิงออนปิงออนเดอะปิงออนเดอะปิงเฮียคนหลงผมเยอะมากเดินน้อยมาเดินน้อยมา
นะดันออกมาเยอะนะ
โอเคโอเคโอเคเดินน้อยมาเดินน้อยมาผมอยู่ตรงปิงปิงปิงรีบกุ้มหน่อยรีบกุ้มหน่อยรีบกุ้มหน่อยเอาปิงเอาปิง
สแปมสบีหน่อย
วอล์กนอนวอล์กนอนแทง
นอนเวทชายนอนเวทชายเวทเวทชาย
แทง โอซ้ายแทงโอซ้ายรอรอรอดีเฟนดีเฟนดีเฟนรอรอรอเดินน้อยมาเดินน้อยมาอีกเดินน้อยมาอีกยังไม่ยังรอดอยู่เดินน้อยมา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 เดินน้อยเดินน้อยมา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 
วินเทอร์อยู่เวส
โอเคเดินน้อยมาเดินน้อยมาวอล์กน้อยวอล์กน้อยวอล์กน้อยมา
อยู่บนโชกอยู่บนโชก
กูแล้ววอล์กน้อยมาวอล์กน้อยมาวอล์กน้อยมานี่กูวอล์กน้อย
เราเป็นแซนด์วิชการให้อยู่ทางเซาเวสวินเทอร์
วอล์กน้อยมา
เราหน้าชนนะจะบีระวังนะ
โอเคเดินน้อยเว้นมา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 เล่นเกมเดินน้อยเว้นมาเดินน้อยเว้นมาเดินน้อยเว้นมาใครตายไม่ต้องรีเกียร์มานะไอ้เหี้ยยัดแม่เดินน้อยเว้นมารีกรุ๊ปนี่
เขาเหลือเท่าเราเลยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
พูเวสพูเวสพูนาเวสพูนาเวสพูนาเวสมาพูนาเวส
เราโดนเอ็นเกจจากโอเอ
โอเคโอเคโอเคคัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กวิกัสแซนวิชคัมแบ็กคัมแบ็กเดินน้อยเวสมาเดินน้อยเดินน้อยเดินน้อยอีสมา
นั่นแหละขึ้นน็อตจะตรงๆไปเลยจะบีไปเล่นน็อตยาวไม่โดน
ดีเฟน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  walk east walk east walk in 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 look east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  south east deep south east deep in five four three two one now south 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 hit the south hit the south come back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  ฮิวด้วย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  come back น้อย
หน่อย
come back น้อย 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 come back น้อย
เข้า
ระวังกาเซียเดินน้อยอีมาแล้วโฮโฮโฮ come back west come back south west กลับมากลับมาโฮชงนี้โฮชงนี้โฮชงนี้ come back south west ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยโฮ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 
อยู่ที่สามเหลือคนเดียว
โอเคโอเคโอเคที่ที่ผมเหลืออยู่สองคนรอรอฮิวฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพขึ้นมา
ฮิวที่สองเหลือสองนะ
โอเคเดิน east มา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 เดิน east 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 walk east walk east
วอล์กตามตะบีหน่อยตาม
walk พูเวสเวสเวสรอรอรอ south east look south east look east look east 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 deep ห้าสี่สามสองหนึ่งอีดีอีดีมาอีดีมาอีดีมา defend ด้วย defend ด้วย come back north come back north พูนอตพูนอตพูนอต
วินเทอร์จะเข้า
come back north come back north ไหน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  come back north มาเดินนอตมามาใส่วิดเดินนอตอยู่เดินนอตเดินนอตแล้วผู้ซ้อนกลับมาผู้ซ้อนกลับมาผู้ซ้อนกลับมาฟังฟังฟังผู้ซ้อนกลับมาผู้ซ้อนกลับมารอรอรอ
อยู่มีอยู่มีการอยู่
โอเคโอเคเดินนอตเดินนอต
เวลา
เดินนอต
เริ่มหมดแล้วให้อยู่กันอยู่
อีต่อเดินนอตอีต่อเดินนอตอีต่อมาเดินนอตอีต่อมา
เดินไปเดินไปเดินไป
โอเคเดินนอตอีมาเดินอีมาเดินอีมาเดินนอตอีมาเดินนอตอีมาเดินนอต
สวยกันให้อยู่กันให้อยู่
เดินอีมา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 เดินนอตนี้เดินนอตอีไปเดินนอตอีไปต่อเดินนอตอีไปต่อเดินนอตอีไปต่
ยาวๆไปยาวๆจะมีกันได้กันได้กันแทงเรากันอยู่
เดินอีมาเดินอีไปเรื่อยเดินอีไปเรื่อยเราจะชนกับแคนนอนข้างหน้าเตะมาเดินอีมา
ไปอีกรีบไปอีกเราโดน
ข้างหลังคนข้างหลังแล้ว
ชนหน้าชน
ดีเฟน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 ลุกเสาอีลุกเสาอีวอล์กอิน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 ลุกเสาอีเสาอีเสาอีดิฟอินไฟ
ตะบี
four three two one now เสาอีเสาอีเสาอีวอล์กอินวอล์กอินวอล์กอินขอฮิวด้วยขอฮิวด้วยสวยคัมแบ็กวอล์กอีสวอล์กอีสคีวอล์กอีสฮิวฮิวฮิวผมหน่อยเดินอีสเดินอีสมาเดินอีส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 คีวอล์กอีสคีวอล์กอีสเดินอีสมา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 
มันจะชาโลแทง
โอเคโอเคเดินอีสมาเดินอีสเดินอีสนอตอีสนอตอีสดาวดูชกดาวดูชกเดินนอตอีสมาลงมาลงมาลงมาเดินนอตอีสลงมาเดินนอตอีสลงมาเย็ดแม่มันลุมเราเดินนอตอีสลงมา
เออเดินน็อตตามถนนไปเลย
เดินนอตอีสมาเดินนอตอีสมา walk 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 keep walking keep walking north east keep
มันชนกันแล้วตะบีตะบีมันชนกันมันชนกันแล้วมันชนกันแล้ว